คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาอยู่กับน้องมุกอีกเช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมวันนี้มาอยู่กับเกม Fortune Ox หรือพี่วัวทองแห่งโชคลาภนั่นเองเนาะ วันนี้กำนุนมาที่ 10,000 นะคุณผู้ชมเราเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ มาก่อนอื่นกด auto แล้ว bet กันที่ 120 แล้ว กดแบบ auto 50 ครั้งไปเลยนะ ไปคุณผู้ชมรอลุ้นกันว่าเกมนี้มันจะเลิศไหม จริงๆมันเลิศแหละ เพราะว่าเล่นทีไรมันเลิศตลอด <laughs> ต้องขอให้มันเลิศสิ ยังไงก็ต้องเลิศ มาคุณผู้ชมเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องมุกคนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเนาะ เพื่อเป็นการเวลาที่เราอัปเดตคลิปใหม่ๆคนจะได้ไม่พลาดชมคลิปเรานั่นเอง มาเร็วคุณผู้ดูคุณผู้ชม ก็คือเกมเนี้ย มันจะต้องอาศัยแบบ ความสม่ำเสมอของ bet หน่อยนะ อ่ะจริงๆ <laughs> มันต้องหมุนไปได้สักพักก่อนมันถึงจะกระโดด เอาจริงๆ ถ้าวัวกระโดดอะ แตกมากระโดดมากระโดดโอ้โห มีการแบบหลอกๆ มีการแบบหลอกๆแล้วด้วยทำไมอะใจร้ายอะ ใจร้ายที่สุดเลยอะ มากระโดดจริงเหอะ โอ้โห ไม่กระโดดอีกแล้ว เผื่อแบบช้าๆได้พาเล่มงามนะ คุณผู้ชมมา โดด โดด โดดจนได้เห็นไหม กระโดดขึ้นมาสิ ส้มเหรอวิขอเยอะๆกว่านี้ได้ไหม นะ เป็นส้มอีกหนึ่งส้มก็ได้ ไม่ว่าแต่ขอคูณ10มา คูณ10 คูณ10ไปเลยค่ะ ส้มคูณ10 bet กันที่600คูณ10น่าจะได้ 6,000 นะคุณผู้ชม โอ้โห สุดอยู่นะ เนี่ยดูสิ โอ้โห เลิศ เอาจริงๆเนาะคุณผู้ชม มันแตกเท่านี้น่ะ ถือว่ามันเป็นกำไรแล้วนะเนี่ย กำไรเรา 3,500 ละ ขออนุญาตปรับ bet ขึ้นเป็น260แล้วกันเนาะ ว่าจะเอา200แต่มันมากไป ไม่เป็นไร อ่ะ 200แหละปะ ใจใหญ่ๆเลยมา ไปกันที่200กดไปเลย โห ทำกันใหญ่จะต้องนิ่งอยู่นะ ก็คืออาศัยให้เขากระโดดเลย จริงๆยังไงก็บวก มาค่ะ โอ้โห วายเยอะมาก บวกมา600มาเลย ขอแบบ กระโดดอีกสักสองทีอ่ะ เดี๋ยวปิดคลิปเลยจริงๆ ก็คือด้วยการจ่ายของเกมนี้จะเป็นแบบลายเดียว นะคุณผู้ชม <laughs> ไม่ใช่ลายเดียว 3แถว3ลาย เออ <coughs> ขออนุญาตกระแอมนะคุณผู้ชม เนื่องจากช่วงนี้เสียงแหบแปลกๆ เฮ้ยคูณ10หรอ เอาเฮ้ย คูณ10ไปเลย 1,000 คูณ10 10,000 ไปเลยคุณผู้ชม โอ้โห ไม่คิดว่าจะบวกเร็วขนาดนี้นะ สุดยอดมากเลยอ่ะ บวกมาอีก 10,000 คุณผู้ชม โอ้โห โอ้โห สุดมาก ตอนนี้กำไรอยู่ที่ 10,000 แล้วนะ เอาจริงๆ เราจะปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็ได้ แต่ว่าเรารู้สึกว่าขอหมุนไปอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ เผื่อเขาจะกระโดด เพราะรอบนี้เขาไม่ได้กระโดดนะ เราหมุนได้เองที่คูณ10อ่ะ ไปก่อนละกัน ขอเพิ่มเบ็ดที่ 280 เนาะ แล้วกดออโต้ไปเลยค่ะ โห ดีมากอะคุณผู้ชมเกมเนี้ย คือเอาตรงๆอะถ้าใครที่รู้จักเกมเนี้ย รู้อยู่แล้วว่ามันแตกดีอยู่แล้วนะ ด้วยแบบมันมีฟีเจอร์ที่เป็น Y ตัวคูณอะคุณผู้ชม อ่ะ เสียงก็จะไม่ได้แล้ว แต่ว่าก็ยังจะสู้อยู่นะ ถ้าแบบรำคาญเสียงกันก็ขออภัยด้วยเนาะ กระโดดไหม โอ้โห อ่ะ ไปต่อ คือตอนนี้สู้อย่างเดียว ขอแค่กับกระโดดขึ้นมาเซ มา เอากระโดดจริงคุณผู้ชม โอ้โห รอบนี้ขอตัวจ่ายแพงๆแบบนี้แหละถ้วยทองมา โอ้โห ถ้วยทองไม่ได้ ถ้วยทองไม่ได้ ประทัดหรอ อุ๊ย ดีแล้วที่ไม่ได้ประทัด อุ๊ย ประทัดเลื่อนผ่านไปก่อนได้ไหม ไม่เอา รอบนี้เป็นอะไรอ่ะ ซองแดงก็ได้มา ขอซองแดงคูณ10 ปิดคลิปเลยจริงๆ มาจนได้คุณผู้ชม ซองแดงคูณ10 โอ้โห สุดยอดมาก โอ้โห เสียงหลงไปเลยค่ะ รอบนี้ซองแดงคูณ10 รางวัล super mega อยู่แล้ว รางวัล super mega แง่แง่ 20,000 แง่แง่ โอ้โห 28,000 โอ้โห ก็คือตามสัญญาเลย กระโดดอีกครั้งเราจะปิดคลิปเลยนะคุณผู้ชม เท่ากับว่าเกมนี้ได้กำไรไปทั้งหมดทั้งสิ้น 33,328 โอ้โห สุดยอด ถ้าใครอยากร่วมสนุกกับเกม Fortune Ox ที่ค่าย PG ก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างตามไปร่วมสนุกกับมุกได้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย